นี่ได้รับความร่วมมือจากน้องๆวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการสามเสน
เรียบร้อย น้องๆทำบุญกันนะ สามเสนนะครับวันนี้มาร่วมทำบุญกัน
จัดไปบ้านพักฉุกเฉินดอนเมืองนะฮะ
ครับ
10,000 เท่าไหร่นะ
16,000
6,000 บาท
16,000 บาทนะฮะแต่ตรงนี้ครับก็เช่นเคยนะฮะใครมีความสามารถมาชวนในรายการของเรา
16,000 บาท ครับ ครับ ก็ ได้เลย
ได้เกินกว่า70คะแนนไปก็ได้ของรางวัลไปนะฮะแต่ถ้าไม่ถึง 70คะแนนครับ
ได้ของไป แต่ถ้าไม่ถึง KFC ครับมอบเงินรางวัลให้ 3,000 บาท
KFC
มายังไงก็ได้วันนี้เป็นไงครับ
วันนี้ครับ เป็นอีเมลครับ
อีเมลส่งมาเลยว่าไง
มาจากทางบ้านนะฮะคนนี้อายุ22ครับคุณณัฐวุฒิหนูนาค
ว่า ยังวัยรุ่นอยู่ ครับ
ส่งมาบอกว่าเคยมาออกแล้วครับ
อ้าวเคยมาออกแล้ว
เคยมาออกแล้วแต่นั้นเป็น beatbox
ออ beatbox
ออก2คน
มาด้วยกันสองคนกับเพื่อน
ตอนนี้ไปแจมกับ b-boy แล้ว
ไปเจอกันเหรอ
ตัวเขาครับเป็น beatbox แล้วธรรมดา b-boy เขาต้องเปิดดนตรีอันนี้ไม่ต้องเลยเขา
ตัว เพื่อน เอาอันนี้ไปถมกันเลย
ไม่มีดนตรีเลยเขาล้วนๆเลย
ล้วนๆเลย
เขา beatbox เพื่อไป
ไอ้นั่นก็เต้นไปอ๋อโอเค
เพื่อนๆเต้น b-boy ขอมาโชว์ในรายการหน่อย
โอเค
ได้เลยพบเลยนะคุณณัฐวุฒิหนูนาคเชิญ
ครับ
เรียกชื่อเล่นว่าน้องวาชื่อจริงณัฐวุฒินามสกุลหนูนาคณัฐวุฒิหนูนาคนะครับ
น้องวา น้องวา ครับ ครับ
เคยมาออกรายการเราแล้ว
ใช่ครับ
ตอนนั้นเป็น beatbox
ใช่ครับ
มากับเพื่อน
ใช่
ครับ
beatbox อ้วนผอม
ใช่ใช่
ขอรางวัลอะไรตอนนั้นขออะไร
เอฟเฟกต์
เอฟเฟกต์เพื่อไปทำ
เอฟเฟกต์
beatbox อีกทีหนึ่งถูกไหมฮะแล้วตอนนี้
ใช่ครับ ใช่
เรียบร้อย
ไอ้ผอมไปไหนแล้วตอนนี้
เอาตอนนี้เขาฝึกงานอยู่
ไอ้ผอมฝึกงานอยู่นะฮะมาด้วยกันไม่ได้แล้วเรายังคง beatbox คนเดียว
beatbox อยู่
ใช่ครับ
แล้วไปแจมกับพวก b-boy ได้ไง
ได้ไงไปเจอไง
ก็พอดีตอนผมเคยอยากลองไป หารายได้เสริมโดยการเปิดหมวกที่เขาสารครับ
ครับ
โชว์ที่ข้าวสารเปิด
ที่ข้าวสาร
ใช่
หมวกโอเค
ใช่
เรากำลังเล่นอยู่ใช่ไหม
แล้วผมมีเพื่อนเป็น b-boy ที่มาดูด้วยแล้วทีนี้เขา
คือเราอยากจะ b-boy บ้าง
ไม่สภาพ
ว่างั้น ว่า
ไม่ได้
ไม่สามารถเด้งได้หรือไงหรือว่าอะไร
ไม่ใช่ครับแล้วก็เพื่อนอ่ะก็ชวนไปดู
ฮะ อ๋
ไป
B-boy แล้วทีนี้เขาก็ถามว่าเออ beatbox ได้ไหม beatbox ลอง beatbox ให้เต้นหน่อยได้ไหม
เลย
อเริ่มต้นอย่างนั้นเรา
beatbox
beatbox
บล็อกแล้ว
เพื่อนเต้น b-boy
b-boy เนี่ย
ใช่
คนเดียวก่อน
ใช่ครับ
อ๋อครับครับครับ
แล้วไงต่อ
แล้วทีนี้ก็เป็นกลุ่มเลยแล้วทีนี้ก็ลองแบบลองเล่นด้วยกันดูแบบเป็นทีมเลยทีนี้มันก็เข้ากันได้
ไอ้พวก b-boy เขาต้องเปิดดนตรีนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมเขาเปิดดนตรีไหมตอนแรก
ใช่ ตอนแรกเขาเปิดดนตรีครับเปิดดนตรีตลอด
แล้วเปิดดนตรีแล้วก็ เปิดตลอด
แล้วทีนี้พอผมลองไปเล่นคือก็ปิดดนตรีไปแล้วแล้วผมเล่นคนเดียว
เพื่อนโอเคไหม
เพื่อนก็โอเคครับ
เห็นบอกว่าทีม b-boy ของคุณนี่ประกวดด้วยเป็นแชมป์อ่ะ
ครับก็ เป็นแชมป์ของโรงแรมฮาร์ดร็อกพัทยาปี 2015
เป็นแชมป์โรงแรมเดี๋ยวก่อนไอ้น้อง
ไม่ใช่
ครับ
ประกวดหรืออะไรครับนี่
ประกวดครับ
ประกวดนะ
ประกวดที่โรงแรมหรือไง
ครับ มันเป็นของโรงแรมฮาร์ดร็อกพัทยาครับเขาจัดงาน
เขาจัดงาน อ๋อแล้วเราไปประกวดเขาแล้วได้รางวัลมาว่างั้นเถอะ
ครับ ครับใช่ ปี 2015 กับ 2016
โอ้โอ้
อ๋อ2 ปีติดเลย
ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วปีนี้
22 ครับ
22ยังเรียนอยู่ไหม
ตอนนี้ก็เรียนภาษาครับ
เรียนภาษาเพื่อ
ภาษาอังกฤษก็ตอนแรกผมอยากจะเรียนต่อปริญญาตรีแล้วทีนี้มีรุ่นพี่ที่เขาอะ
ครับ
เรียนอยู่ออสเตรเลียเขาแนะนำว่า
ครับ
จะเรียนตอนนี้ไปเรียนออสเลยดีกว่า
อ๋อไปต่อระดับปริญญาตรีที่ออสเตรเลียเลยดีกว่า
อ๋อ ดีกว่า
ใช่ครับ
เราก็เลยสอดภาษาไปก่อน
ใช่ก็ลองดู
เคยไปยังออสเตรเลีย
อ๋อ
ยังไม่เคยครับ
อ่า
ยังไม่เคยไปเดี๋ยววันนี้พบเลยเดี๋ยวผมมีผู้เชี่ยวชาญของประเทศออสเตรเลีย มาแนะนำประเทศออสเตรเลียให้น้องได้รู้จักเกี่ยวกับเรื่องอ้าว
ใคร ใคร
พบกับอาจารย์เหลี่ยมณเมืองราช
เรียมณเมืองราชมีความรู้เกี่ยวกับประเทศออสเตรเลียด้วยเหรอครับแต่จะมีอะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยวกลับมาหาพร้อมๆกันแต่ช่วงนี้ไปจ่ายค่าหอกันก่อนครับ วุ้นเส้นครับตราเกษตร
สวัสดีครับกับบรรดาแฟนๆของรายการเกมพันหน้านะครับผมสำหรับช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาของชาวห้องชาวหอนะครับที่รอกันอยู่นะครับวันนี้ผมอยู่ที่นี่นะครับ55 โฮมแน่นอนครับจะเป็นห้องไหนก็แล้วแต่เดี๋ยวจะขึ้นไปนะครับ อุปกรณ์มา ห้องแรกครับขึ้นไปเลยครับ313
อยู่ไหม นี่ครับโอเคไป วัดใหญ่ของพวกเราก็
สัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่เราเรียกนะครับงั้นเราข้ามนะครับ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเลยกันดิ
405 ครับ สวัสดีครับคุณน้อง ดูเกมพันหน้าดูกับคอมพิวเตอร์ด้วยครับนะครับเป็นเด็กไอทีนะครับทีวีไม่ต้องครับยุคสมัยนี้
เราสามารถดูออนไลน์ได้ทางคอมพิวเตอร์นะครับผม
นะฮะ ห้องผู้โชคดีที่55โฮมนี้ครับก็เป็นห้องนี้นะครับผม405ห้องนี้ครับดูกับคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับไม่ว่าจะดูกับอะไรนะครับมือถือออนไลน์คอมพิวเตอร์เข้ามาเราจ่ายให้หมดนะครับสำหรับวันนี้ก็ตามสัญญาครับต้องจ่ายค่าห้องให้น้องเข้าไปรับไปเลยนะครับเงินรางวัลมูลค่า 3,000 บาทและ gift set จากผลิตภัณฑ์ตราเกษตร สัปดาห์หน้าครับผมจะไปหาคุณถึงห้องถึงที่อยู่นิ่งๆนะครับเปิดทีวีดูนะครับจะทำการบ้านกินข้าวอะไรก็แล้วแต่ครับเปิดเกมพันหน้าไว้เป็นเพื่อนนะครับผมนี่พอจบพอดีนะครับผมเมื่อรายการจบเราก็ต้องจบครับสำหรับวันนี้ขอบคุณน้องครับ ขอบคุณที่จำหน่ายครับ